ภาพนี้ที่รอคอยพรีเวดดิ้งหวานฉ่ำคู่นี้ทำเฟนคลับหัวใจเต้นรัวๆ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ช่อง 3 HD นำแสดงโดยนางเอกตัวแม่อย่างเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ์กับพระเอกน้องใหม่ช่อง 3 อย่างกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒน์พงษ์การันตีความสนุกโดยผู้จัดมากฝีมือ อย่างไก่วรายุทธมิลินทจินดา จากบริษัท Who and Who จำกัด แม้ว่าก่อนหน้านี้ละครจะมีดราม่าประเด็นสลับยาที่ถูกโต้เถียงกันในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก แต่แล้วก็สามารถฝ่าดราม่าดังกล่าวมาได้ และเนื้อเรื่องเดินทางมาถึงตอนจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมา 22 ธันวาคม 2565 กลัฟพระเอกของเรื่องได้โพสต์ภาพที่ตัวเองกับเจนนี่นั้น สวมใส่ชุดคล้ายๆแต่งงาน พร้อมทางโพสท่าสุดน่ารัก โดยระบุแคปชั่นว่า Final Episode หลังจากนั้นมีเฟนคลับเข้ามากดไลค์มากมาย ชนิดที่ว่าถล่มกว่า 300,000 ไลค์เลยค่ะ